สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่อ้อยลงมาเล่นน้ำค่ะ ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรกค่ะ วันนี้ค่ะ คือวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันแรกเลยวันนี้ค่ะ พี่อ้อยก็เพิ่งลงมานะคะ ตั้งแต่เป็นงูสวัสด์มานะ พี่อ้อยไม่เคยลงมาเล่นน้ำเลย วันนี้น้ำขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มตลิ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มตลิ่งค่ะ ตรงนี้ที่ยืนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยที่ยืนอยู่นะ ตรงนี้มันจะมีความกว้างสองเมตรนะคะ ทำให้เราเดินได้นะคะ เหมือนเราเดินอยู่บนน้ำ แท้จริงแล้วมันมีพื้นค่ะ เนี่ยค่ะ มีพื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นเนี่ยความกว้างของมันน่ะประมาณสองเมตรนะคะ กว้างค่ะ ให้เดินได้วิ่งได้นะ ยามที่น้ำไม่ท่วมก็วิ่งกันไปเลยนะคะ แต่วันนี้พี่อ้อยลงมานะคะ เนี่ย น้ำไหล นี่ค่ะ น้ำใสมากค่ะ น้ำแม่น้ำเนี่ยนะ มาจากเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ แม่น้ำหนองบัวนะคะ ท่าน้ำหนองบัว ทุกคนรู้จักค่ะ ที่เมืองกาญเนี่ย ถ้าหากใครอยากมาเล่นน้ำต้องมาเล่นน้ำที่แม่น้ำหนองบัวนะคะ มันจะสนุกค่ะ เพราะว่าแม่น้ำมันกว้างค่ะ แล้วก็ลึก นี่ค่ะ ดูสิน้ำไหลพลิ้วค่ะ น้ำขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ทิวมะพร้าวค่ะ ที่พี่เคยมานะคะ ทุกๆปีนะ ทิวต้นมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ต้นโน้นดกมากเลยนะคะ บางต้นดกมากเลย อันนี้เขาเพิ่งเก็บไปนะคะ มันดกมากค่ะ แล้วก็มีดอก มันจะมีเรื่อยๆค่ะ นะคะ ก้อยลงมาเล่นน้ำวันนี้มีความสุขมากเลย เป็นวันแรกของปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ของเดือนมีนาคมวันที่ สิบเก้า นะคะ เนี่ยค่ะ พี่อ้อยก็จะลงมาตรงนี้ ตอนนี้น้ำเนี่ยนะ เราไม่มีใครเล่นไง ตอนช่วงนี้เนี่ยนะ โควิดก็เพิ่งผ่านไปหมาดๆนะคะ ก็ไม่มีใครมากล้าเล่น น้ำจึงมีตะไคร่น้ำค่ะ แล้วก็มันจะลื่นนะคะ พี่อ้อยก็เสียวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลงมาเนี่ยค่ะ มันลื่นนะคะ มันมีตะไคร่น้ำจับอยู่ที่ตลิ่งเนี่ยนะคะ นะ มันเกาะอยู่ที่ปูนนะคะ แล้วก็มีหอยเล็กๆเยอะแยะเลยนะคะ พี่อ้อยก็ลงมาด้วยความระมัดระวัง ก็ไม่ประมาทค่ะ เพราะว่าพี่อ้อยเป็นคนที่ไม่ประมาทอยู่แล้ว น้ำเย็นมากเลยนะคะ เย็นจริงๆเลยค่ะ น้ำเย็นมากนะ เนี่ย ได้สัมผัสเนี่ยน้ำเย็นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นนะคะ มีคนเล่นนะคะ เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ย พวกเด็กๆเอ่ยนะ แต่วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ คนน้อยค่ะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วคนจะเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ตรงนู้นสะพานนะคะ นี่ค่ะ กว้างมากค่ะ ตรงนี้เป็นคุ้งน้ำค่ะ เขาเรียกคุ้งน้ำค่ะ กว้างมากค่ะ มันเป็นคุ้งค่ะ มันลึกเว้าลงไปนู่นเลยนะคะ ลึกไป ตอนนี้น้ำเนี่ยก็จะไหลเชี่ยวตลอดเวลานะคะ น้ำเนี่ยจะไม่มีหยุดเลยนะ ไหลตลอดเลย ใครพลาดใครพลั้งก็ตกลงไปกระเด็นกระดอนตายไปเลย อืม เนี่ย พี่อ้อยก็ลงมาด้วยความระมัดระวังนะคะ แก่แล้วค่ะ ปีนี้ค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ มันแก่มากแล้วค่ะ นะ หน้าตาก็บ่งบอกถึงความเหี่ยวนะคะ แหมมีเพื่อนเขาบอกว่าคุณอ้อยไปดึงหน้าสิ ตรงนั้นตรงนี้กระชากตรงนั้นตรงนี้ พี่อ้อยก็เลยพูดว่า กว่าฉันจะได้ความเหี่ยวย่นของฉันมาเนี่ย ต้องใช้เวลากี่ปี นะ เกิดมาให้มันรู้สึกตามวัยของมันบ้างนะ วัยเท่านั้นวัยเท่านี้นะ ริ้วรอยมันขึ้นมากี่ตีน กี่ตีน กี่ริ้วนะ กว่าเราจะได้ต้องใช้เวลาหลายปีนะ อยู่ๆไปกระชากไปดึงอ่ะ ความสาวน่ะดึงยังไงมันก็แป๊บเดียวนะคะ เอาเงินที่เก็บไว้หลายๆแสนเนี่ยนะ บอกได้เลย มาไว้กินดีกว่า นะ เอาไว้ดูแลตัวเองดีกว่า <coughs> พี่ไม่ได้มานั่งนึกถึงว่าความสาวเนี่ยมันจะคงที่นะคะ ให้ดึงขนาดไหนก็เหมือนหลอกลวงนะคะ นะ การทำขึ้นมาบางคนไปเกาหลีนะ โอ้โห เสียเงินเป็นล้านสองล้านบาท บางคนอ่ะดึงตรงนั้นตรงนี้นิดแสนสองแสน พี่อ้อยเสียดายค่ะ กว่าเราจะเลี้ยงริ้วรอยมันมาได้ เราต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะดึงมันมาได้นะ ริ้วรอยอ่ะ มันไม่ใช่ธรรมดานะ เราภูมิใจในความแก่ของเรา <laughs> ใครคิดเหมือนพี่บ้างไม่รู้ แต่พี่อ้อยคิดอย่างนั้น เออ จริงๆนะคะ ความแก่ของเราเนี่ยต้องใช้เวลานานหลายปีนะ กว่าจะได้ริ้วรอยมาเนี่ยนะ กว่ามันจะมีเนี่ยค่ะ คอย่นเหี่ยวย่นเนี่ย พี่ภูมิใจนะ อืม เราเลี้ยงความแก่ของเรามาหลายปีเนี่ยนะ เราไม่เห็นจะต้องอายเลย เพราะทุกคนก็ต้องแก่นะคะ ใครพูดยังไงก็ช่าง แต่พี่ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ เพราะความแก่ของคนเราต้องใช้เวลา เออ พี่ก็ลงมาแบบสบายๆนะคะ เนี่ยวันนี้ค่ะ เนี่ยพี่เป็นงูสวัสด์ทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ หน้าอกพี่เนี่ยจะเป็น จะเป็นรอยแผลเป็นอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็จะบำรุงยานะคะ หมายความว่าเราก็ต้องดูแลของตัวเองนะ ว่าเออเราจะทำยังไงให้ริ้วรอยมันเจอจางลงไปบ้าง แต่มันก็ค่อยๆจางไปนะคะ ต้องใช้เวลาอีกนั่นแหละ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ อืม เอาละ เออ วันนี้ก็คุยพอหอมปากหอมคอนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยทิวมะพร้าวนะคะ นู่นค่ะ ต้นมะพร้าว ตรงนี้เป็นทิวมะพร้าวนะคะ สวนมะพร้าวนะคะ เนี่ยมีสนามของเรานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม มีพื้นทรายนะคะ แล้วก็มีต้นมะพร้าวนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นทิวแถวเลย ดูสิสวย ไม่ต้องไปบางแสนค่ะ มันน้องๆบางแสนค่ะ อาจจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบของบางแสนก็ได้ มันเป็นสวนสุขภาพนะคะ มีต้นไม้มากมายเยอะแยะเลยนะคะ ติดกับแม่น้ำค่ะ มองเห็นแม่น้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อืม มีหนุ่มๆมาเล่นเห็นไหม สาวๆ อืม นี่ค่ะ อืม เนี่ยค่ะ เนี่ยหน้านี้นะเขาปิดเทอมกันค่ะ หนุ่มสาวก็จะมาเล่นน้ำกัน สบายๆ น่ะเห็นไหมก็ลงไปกันแล้ว เห็นไหม ว่ายกันไปแล้ว อืม นี่ค่ะ สบายๆ เขาว่ายน้ำโดยที่ไม่ต้องขาขาไม่ถึงนั่นน่ะเขาว่ายกัน อือฮึ นะคะ โอเค เอาแค่นี้ค่ะ คลิปนี้นะคะ พอหอมปากหอมคอสบายๆ ตอนนี้ประมาณห้าโมงนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ เนี่ย แสงแดดเจิดจ้า นู่นค่ะ พระอาทิตย์ ห้าโมงค่ะ นี่ค่ะ ตอนพี่มามันสี่โมงครึ่งแล้วค่ะ นะ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วล่ะ อืม เออ พี่ดีใจค่ะ มีบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำค่ะ มันร่มเย็นนะ เวลาเราร้อนเราก็ลงมาเล่นน้ำนะคะ มันสบายค่ะ พี่ไปไหนก็มักจะไปคนเดียวเสมอนะ ไม่ค่อยจะพาใครไป เพราะคนนั้นก็บอกว่าฉันลงไม่ได้ ฉันกลัวน้ำ บางคนฉันก็เป็นโรคนู้นโรคนี้ ฉันเล่นน้ำไม่ได้ เออ ไม่ต้องชวนค่ะ เรารู้แล้วว่าคนเหล่านั้นน่ะ เขาไม่สนุกกับเราหรอกนะคะ ไม่ต้องชวนนะคะ ชวนเขาก็ไม่สนุกด้วย เพราะเขาไม่สนุก เขาไม่ได้เป็นเหมือนเรา เรานี่สนุกเฮฮาปาร์ตี้ ทุกที่ทุกทางที่เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำนะคะ เอาล่ะ เอาแค่นี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ ดูน้ำสินะ ว้าว เห็นไหม นี่เห็นไหม สวยงามค่ะ อือฮึ นี่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งมันเป็นพื้นเนี่ย มันกว้างสองเมตรนะคะ เนี่ยที่นั่งได้นะคะ เหมือนเรานั่งอยู่ในน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ เท้ามองเห็นนะ ขาวสะอาดนะคะ ใสมากค่ะ น้ำใสจริงๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลงสักหน่อยนะคะ ลงขั้นบันไดนะ ที่นั่งขั้นบันไดนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ลงมาตรงนี้เลย โอ้ย เปียกน้ำแล้ว เห็นไหม สบายค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เย็นสบาย ใครเห็นก็อิจฉาค่ะ อยากมาเล่นเหรอฮะ มาได้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาหาพี่อ้อยหรอก ถ้าจะมาเล่นนะคะ มาได้เลยค่ะ รีสอร์ทแถวนี้ริมแม่น้ำมาเยอะมากเลยค่ะ ห้องละห้าหกร้อยนะคะ เดินลุกหน่อยก็อาจจะเป็นพันสองพันสี่นะ มีเป็นห้องกว้างใหญ่ๆนะคะ เป็นหลังๆนะคะ แต่ถ้าหากเป็นห้องๆนะห้องหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยบาทเยอะแยะนะคะ อืม ไม่จำเป็นจะต้องมาอู้พี่อ้อยนะมานอนที่บ้านพี่อ้อยพี่อ้อยไม่ต้อนรับใครนะตอนนี้บอกได้เลยนะ ไม่มีแรงที่มาต้อนรับแล้วค่ะ ไม่ใช่ใจดำนะคะ เราอยู่คนเดียวนะ เราไม่มีแรงจะไปต้อนรับใครแล้วล่ะนะ อยู่ให้สบายคนเดียวก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ อยู่เป็นน่ะนะ อืม จะมาดูดวงพี่ก็ยินดี ไม่ดูดวงก็มาเล่นน้ำไม่เล่นน้ำก็ไปเที่ยวบนเหนือเขื่อนหรืออะไรก็ได้ค่ะ เหนือเขื่อนมีที่เล่นที่เที่ยวเยอะแยะนะคะ เมืองกาญ ใครมาเมืองกาญเนี่ยมีเหรอไม่มาซ้ำไม่มีหรอก ใครมาเมืองกาญเนี่ย บอกได้เลยว่า อยากจะมา มาแล้วก็มาอีกอะค่ะ เพราะข้อที่หนึ่งมันใกล้กรุงเทพค่ะ มันมาง่ายนะคะ มันมาง่ายมาก นี่หน้าเพลียวๆไม่แต่งหน้าไม่แต่งตาเรามาอาบน้ำเรามาแต่งทำไมล่ะ อืม นี่ค่ะ หน้าเพลียวๆหน้าจริงๆค่ะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้ก็ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ โอ้ย <laughs> ยี่สิบเอ็ดฟันดูสิ เจ็ดสิบเอ็ด ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ขอโทษทีค่ะ แหม ลืมไปฝากธนาคารไว้ โอ้โห เยอะ เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ แก่แล้วค่ะ เนื้อตัวหนังกลับแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นยายแก่หนังกลับแล้วค่ะนะคะ <laughs> เอาแค่นี้นะคะเฮ้ยยายเท้า อือหือ นี่ค่ะ สบายค่ะนะคะ อือน้ำใสมาก น้ำใสมากๆเลยนะคะ สบายจริงๆเลยนะคะ เนี่ยยอมรับเลยว่า โอ้โห มันมีความสุขมากเลยนะคะ อือฮึมีค่ะ คนมาเล่นน้ำเยอะเลยนะคะนะคะ เสียงให้เจี้ยวเจ้าไปหมดเลยนะคะ นะคะ เสียงเจี้ยวไปหมด เนี่ย เต็มคุ้งน้ำเลยนะคะ นะต้นดอกกลุ่มนะคะ ทุกปีค่ะ ต้นกลุ่มนี้นะคะ จะดกมากเลยค่ะ แล้วดอกสวยนะคะ ดอกกลุ่มนะคะ เป็นคุ้งน้ำเขาเรียกคุ้งกลุ่ม อืม เยอะแยะเลยนะคะ อ้าวละเอาแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใน YouTube ค่ะ นะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ